สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในต้องวาวิน วันนี้เราติมาเก็บเห็ดผมเจอเห็ดต้นหนึ่งแล้ว ดึง ดึงนี่นะ เฮ้ย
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 อ๋อนาวินนะ
นี่ เงาอะ
เอา
เจอยอด
ไหน
นี่ไงยาว นี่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 เออ
เฮ้ยดอกใหญ่เลย
ใหญ่มาก นี่นี่
ไหน
นี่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  นี่ มี
วางไว้
เอาไงอ่ะ วาง อ่ะ
โน่นดอกหนึ่ง
เฮ้ยมันติดอยู่กับอ้าวแม่
โอ้ย ในว่าดึงไม่เป็นน่ะ
ดึงเป็นก็ดูดิแม่
ดึงมันขาดยังไงอ่ะ ดึงต้องถอนรากอย่างนี้
หาแม่ ครับแต่ว่า
นั่นมือน้อง
แม่เนี่ยตามสองด้านนี้ว่าเป็นตัว คุณ ตึงเลยเฮ้ย
ไปมีดอกแค
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แม่ ยังไม่โตนะเนี่ย
เดินหาดูสิหาจะเจออะไรบ้าง
เฮ้ย
นี่ มีเห็ดด้วย
ไหน
นี่ไงมีเห็ดด้วย
เฮ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เห็ดปลาเปีย
ดึงไม่เป็น
อ้าว
มาทางนี้
นี่ครับ ไหนอยู่ในต้น นี่
นี่ไง
เฮ้ยเนี่ย
ใช่
โอ้ขอ อ้าวไปโยนขับพ่วงมาดิ ก็มาเวนแม่ไม่ทำ แม่ ครับหยุดก่อน
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock.
รถเนี่ ย
The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock.
ว้าย
ไม่มีแล้ว
The clock struck two,
ถ้างั้น
Away she
ลองไปหาตรงนู้น
Hickory dickory dock, tick tock,
กอดอยู่ มั้ง
เบื่อ
tick
ว่าเหยียบแมง
Hickory dickory dock, the dog barked at the
ตรงนี้
เหรอ
The clock struck three,
นู่นน่ะ
fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
เนี่ย กินได้ไหมเนี่ยนี่เห็ดอะไร
Hickory dickory dock, the bear slept by the clock.
เห็ดอะไร
The clock struck
<laughs>
ถ้าเจ็บน้อง น้องถึงสีพี่ที่ไม่หมดเลย
น้องถือไม่หมดเลย
น้องเสียงนี้วิ่งตั้งใจยัง
He buzzed round the clock. The clock struck five.
เดี๋ยวเขามาตากสวน เลยครับ
ล้างแล้ววางหัน
เดี๋ยวสียางเห็ดก่อน
เห็ดโคน
เห็ดโคน
เออเอาลูกบอกดีๆนะ เห็ดโคนเหรอใช่เหรอ
ต้องแต่ใต้นี่
บ้านเขาเอิ้นเห็ดตะปูก็ได้ เห็ดตะปู
เอ็ด
ต้องขอ ล้างแล้วใส่อัน
นางยาไปอ่าน
เออ ล้างแล้วใส่ถุง เดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดที่อยู่ในป่า
นาวินยางเอ็ดนี้
สวย โอ้ยน้องล้างเป็นเหรอ
เรื่องหนีเนื้อ
น้องไปปิดประตูบ้านก่อนไป นาวินปิดประตูบ้านก่อน นี่ประตูตรงเนี้ยนี่
เอาอยากเอาเอ็ดไปต้มกินอ่ะ แต่ว่าใส่เกลือตอนเดียวนะแม่
อ๋อใส่ช้อนหนึ่งเลยเหรอเค็มไปดิ
ได้ ตอนเดียว
<laughs>
แม่สองช้อนนะ
ล้างเสร็จยัง
นี่น่าจะยาเสร็จแล้วมั้ง อ่ะ
ไหนวางไหน
วางตรงนี้
ล้างแล้วไว้ให้ เอายายจะแกงให้กิน กินได้ไหมในวะ
ใส่เกลือตอนหนึ่งนะ
เห็ดอันนี้กินได้ไหม ใส่เกลือช้อนหนึ่งในวาบอก
ใส่เกลือตอนเดียวนะ เสร็จแล้ว เอาเป็นปะ เดี๋ยวพี่ยกนี้
เดี๋ยวให้มันสะเด็ดน้ำก่อน น้ำมันเปียกเดี๋ยวน้ำหยดลงไปในบ้าน น้องมา น้องไม่เล่นน้ำ
The weasel, the monkey thought 'twas all in good fun.
มาแล้ว แล้ว
Pop goes the weasel.
ตอนนี้ก็จบคลิปแล้ว